สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมสถานีรถไฟที่หัวหินครับ แต่ผมขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาถ่ายทำที่นี่ แต่บังเอิญว่าผมผ่านมาบริเวณนี้ เห็นสถานีรถไฟสวยๆ ผมเลยเก็บภาพมาฝากกันครับ และนี่ก็เป็นแค่ภาพบรรยากาศเล็กน้อยเองครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาส ผมต้องกลับมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ชมอีกครั้งแน่นอนครับ เอาจริงนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมครับ ที่ได้มาถ่ายทำตรงนี้
ข้างในบริเวณที่เขาเปิดเนี่ยเข้าไปได้ป่ะครับ
ปกติแล้วเคยนั่งรถไฟผ่านอย่างเดียวครับ ไม่เคยลงมาบริเวณนี้เลย
ครับผม
ได้หมดนะครับ มีบันไดอะไรขึ้นได้หมด
อ๋อขึ้นไปถ่ายได้นะตรงนี้นะ
ได้ครับขึ้นไปได้ครับ
ผมพามาชมที่ สถานีรถไฟหัวหิน ถึงแล้วครับสถานีรถไฟหัวหิน บริเวณนี้เลยครับเป็นสถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ ซึ่งก็ดูสวยงามอลังการทีเดียวครับ เพิ่งเปิดใช้เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนี่ครับ สถานีรถไฟหัวหินเก่าก่อน แล้วค่อยมาเก็บบรรยากาศ บริเวณนี้ครับ สถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ ที่ดูสวยงามทีเดียวครับ ตรงนี้ก็คือสถานีรถไฟหัวหินเก่านะครับ ยังคงความสวยงามมากครับ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินหรือจุดถ่ายรูปยอดนิยมเลยทีเดียวครับ ใครมาก็ต้องมาตรงนี้ ก็ยังคงความรัก เราจะพาเดินชมบริเวณรอบๆกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนักพบ Meet Point Coffee Shop จะมีสถานีรถไฟไปทางโน้นครับ นี่ยังเป็นบริเวณหัวหินสถานีรถไฟหัวหินแห่งเก่าอยู่ครับ เดี๋ยวเราเดินดูสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานีรถไฟแห่งใหม่ครับ จะมีมุมพักผ่อนครับ ถ้ามาช่วงเย็นๆ อากาศน่าจะดีนะครับ บริเวณนี้ หลอดไฟที่เขาประดับประดา งานวิจิตร5ภาคที่หัวหินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้า เดี๋ยวเราจะเห็นว่ามีรถไฟ บริเวณนี้ยังเป็นสถานีรถไฟหัวหินเก่าอยู่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น แผนที่ของ หัวหินครับ ว่าจะมีสถานที่ต่างๆ เดี๋ยวผมกำลังจะเข้าไปที่ บริเวณสถานีรถไฟ หัวหินแห่งใหม่ครับ จะพาเข้าไปชมกันครับ นี่คือทางเข้าครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน สถานีแห่งจะเป็นโทนสีแดงสีครีม ส่วนทางขึ้นตรงบันไดนี้ก็จะบอกเป็นชานชาลาทั้งสองด้านครับ เป็นชานชาลาที่หนึ่ง แต่ตอนนี้ยังปิดยังไม่ใช้บริการครับ แล้วก็จะมี ชานชาลาที่สองครับ ด้านนู้น เป็นที่น่าเสียดายครับ ผมไม่สามารถขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศบนชานชาลาด้านบนมาให้ชมกัน เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าเฉพาะผู้โดยสารที่มีตั๋วรถไฟเท่านั้นถึงจะขึ้นไปได้ครับ เอาเป็นว่ารอบหน้ามาแน่นอนครับ มาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมอีกครั้งครับ นี่ก็จะเป็น ประชาสัมพันธ์ครับ แล้วก็ จุดจำหน่ายตั๋ว คลิปนี้อาจจะไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ